รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เด่นใช่แต่คำถามซอฟต์ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซบค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขารายการดังๆแบบนี้หลายคนไม่ได้นั่งดูหน้าจอทีวีก็เสียใจไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะไลฟ์ Facebook สดเดี๋ยวนี้เลยนะคะยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะและถ้าหากจะดูย้อนหลังนะคะก็ดูได้ผ่านทาง YouTube ค่ะคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเดียนนะคะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวอีสานค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะชื่อดังมากเลยนะคะเดียนทราบข่าวมาว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็ผันอาชีพตัวเองนะคะมาทำข้าวยำแหนมขายค่ะแต่อยู่ไปอยู่มาเดียนก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมอยู่ๆกลายเป็นบุคคลที่เขาขึ้นชื่อลือชาว่าเธอตกอับกันอีกแล้วนะคะเดียนก็เลยเชิญมาคุยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไปเป็นกำลังใจให้เธอนะคะอ้อยใจ แดนอีสานค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะดูความสวยความงามของเธอสิคะพี่อ้อยก็ยังสวยอยู่นะ
จ้ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะพี่อ้อย
<laughs> บอกตอนนี้เลยเหรอ
ห้าสิบมะ
เดี๋ยวจะพาไปจ้าง <laughs> อะไรเลยนะคะ
ห้าสิบมะถึงมะ เป๊ะมะ หรือเลย
<laughs> ไกลๆ <laughs> ใกล้จะได้รับเบี้ยยังชีพแล้ว
ไกลๆแล้วเหรอ อ๋อไม่เป็นไรค่ะอ๋อไม่ต้องเป็นไรเราไม่พูดถึงเรื่องอายุกันดีกว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยทราบว่าพี่อ้อยใจของเรานั้นมีผลงานเพลงที่เป็นที่รู้จักนะคะใครที่เกิดรุ่นเดียนและหลังเดียนเนี่ยแน่นอนที่สุดต้องจำเพลงนี้ได้ชื่อเพลงอะไรคะพี่อ้อย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ผัวฉันหายเหลือแต่ไฟแช็ก
ยังโอเคอยู่เลยแล้วทำไมพี่อ้อยไม่ร้องเพลงต่อละงงจัง
ก็ ร้องค่ะ แต่ว่า เอ่อ เล่นเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่เป็น ก็เลยไม่มีใครติดต่อมานอกจากเขาจะฟุกจริงๆอย่างรายการอาจารย์เนี้ยโอเคเขา มีเบอร์โทรศัพท์
ตั้งใจตามเจออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวนี้แสดงว่าพวกเราถ้าเป็นศิลปินแล้วไม่เล่นโซเชียลมีเดียงานก็จะเข้าน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช
ก็เห็นว่าพี่อ้อยไปขายยำแหนมไม่ใช่เหรอคะ
่ อ๋อยำแหนมนี่ขายมาตั้งแต่
ขายอยู่แถวไหนคะ
พุทธมณฑลสายสี่ค่ะ
ขายมากี่ปีละคะพี่อ้อย
โอ้ขายมาตั้งแต่ เอ่อยังไม่เข้าวงการเลย ขายมานานแล้วหาบเมื่อก่อนนี่หาบแถวประตูน้ำคลองเตย
อ๋อ
สะพานควาย
แล้วตอนนี้ขายเป็นไงอ่ะ
ตอนนี้ตกมากเลยค่ะ
ตอนที่ขายยำแหนมนะวันหนึ่งวันหนึ่งได้เท่าไหร่ล่ะ
เมื่อก่อนนี่ดีค่ะ
วันหนึ่งสูงสุดที่เคยได้
ห้าพันกว่า
เลอ
ค่ะ
แล้วไอ้ที่แย่สุดล่ะ
แย่สุดก็เหลือพันห้า
พันห้าเอง
ทุนก็ จะสองพันแล้ว
ถ้าขายพันห้าก็ขาดทุนสิ
ขาดทุน
และไอ้ของที่เหลือๆไปทำอะไร
ก็ไม่เสีย ต้องขายวันใหม่
เหรอคะ
หมุนไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่เสีย
แล้วถ้าเกิดรายได้มันตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่อ้อยจะอยู่ยังไงล่ะ
ก็ ก็ต้องต้องอยู่ให้ได้
เห็นบอกว่าไม่ใช่ตัวคนเดียวใช่ไหมคะพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่มีอะไรให้ห่วงใยแต่แบบบรรดาสารพัดสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ในการดูแลพี่อ้อยทำไมอยู่ๆจิตใจถึงได้ห่วงใยหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยคะ
โอ้โห <laughs> ใช่ อาจจะเป็น เมื่อเมื่อก่อนนี้เคยเคยบวชนะ บวชชีมาก่อน
บวชชีเลยโกนหัวนุ่งขาวห่มขาว
ใช่ ใช่ ก็เลยแบบว่าเห็น สิงสารสัตว์อะไรจะสงสารเนี่ย
พี่อ้อยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทั้งหมดกี่ตัว
โอ้เมื่อก่อนนี้ เยอะนะเกือบพันนะ
ฮะ
แต่ตอนนี้
เลี้ยงหมาแมวเกือบพันตัว
ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้เลย
ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ ซื้อให้หมากินให้แมวกิน
หมดกับหมากับแมว
<laughs> ให้กินเราเต็มใจที่จะหมดค่ะไม่
แล้วตอนนี้อยู่อยู่ในการดูแลมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจับไปบ้างโดนเบื่อตายบ้างแล้ว
เอาเขาจับไปคือยังไงล่ะเราเลี้ยงอยู่แล้วเขามาจับยังไงล่ะ
<laughs> ก็ตอนไปร้องเพลงเนี่ยไปร้องเพลงที่ขอนแก่น ได้มีคนโทรบอกว่า เออพี่อ้อยใจเขาจับหมาพี่อ้อยใจไปหมด ตอนนี้จิตตกไม่รู้ว่าจะไปตามเขาที่ไหนอะไร
คือพี่เก็บหมาจรจัดมาแล้วก็เอามาเลี้ยง
ไม่ฮะไม่ไม่ได้เก็บเขาอยู่ในป่าอยู่แล้วเราเคยไปเลี้ยงเขาทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
ป่าแถวไหนคะ
เขาจะ ก็แถวฝั่งธนแถวสนามหลวงสองไปทุกที่เลยค่ะที่
อ๋อพี่อ้อยก็ขับรถไป
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
อ๋อพอเจอตรงไหนที่เป็นที่ว่างๆและมีหมาอยู่ไม่มีใครเลี้ยงก็เอาอาหารไปแจก
อ่าแล้วก็ ใช่แล้วก็มีคนมาบอกว่า เออพี่อ้อยใจตรงนั้นหมาอดนะอดตายนะพี่ช่วยไปเลี้ยงหน่อยอะไรเงี้ยก็ทำให้เราทุกข์ใจเราก็นอนไม่หลับอีกก็ต้องไปตามหาต้องไปเลี้ยงอย่างเมื่อคืนนี้ก็ไป ไปตามไปเสาะหาจนเจอ
เออทำไมพี่อ้อยจะต้องเป็นเดือดเป็นร้อนแทนหมาแมวมากขนาดนั้นคะ
ตามหา ก็คิดว่าคนเราเนี่ยยังกินข้าวได้อยากกินอะไรก็ได้กินอยาก อยากจะกินข้าวตอนไหนก็ได้กินแต่สุนัขเนี่ยเขาไม่มีความสามารถที่จะพูดได้ถ้าเขาพูดได้เราก็จะไม่ห่วงเขาหรอก มันก็จะแบ่งเบาภาระไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขาพูดไม่ได้เขาหิวขอใครก็ไม่ได้บางทีเขา นั่งมองอะไรเนี่ยเขานั่งมองคนที่กินอาหารแบบโต๊ะอะไรเงี้ยนั่งมองเห็นแล้วก็ต้องชะงัก
แล้วรายได้เราก็ไม่มีเงินทองเราก็ล่อยหลอลงแล้วเราจะเอาปัญญาที่ไหนไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวล่ะคะไม่เลี้ยงตัวเองให้รอดซะก่อนล่ะคะพี่อ้อย
อื มก็ตัวเองไม่ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่อะไรมี พวกผักอย่างเดียวคือเกลือพริกป่น กินอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรมาก
เดือนหนึ่งหนึ่งพี่อ้อยใช้จ่ายกับตัวเองกี่บาทและใช้จ่ายกับหมาแมวเดือนหนึ่งกี่บาทคะ
ทานข้าววันหนึ่ง เวลาเดียวมากกว่าน้อยครั้งที่จะสองเวลาแต่จะทานพวก
พี่อ้อยกินข้าววันละมื้อเดียว
ค่ะ
ข้าวไหมคะ
ค่ะ ข้าวคลุกเกลือพริกป่น <laughs> ที่ตัวพวกนี้สัตว์เนี่ยมีพวกผักกระถินพวกผักบุ้งพวกอะไรลวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอามารวมๆกันนะ ใส่พริกป่นใส่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาหารที่พี่อ้อยกินน่ะ
ค่ะ
เผลอๆมันยังถูกกว่าอาหารที่ให้หมาแมวกินอีก
ใช่ ถูกถูก
ทำไมพี่อ้อยไม่ดูแลตัวเองก่อนนะถึงค่อยไปคิดถึงหมาแมวคะ
อืมมันทำไม่ได้ค่ะอาจารย์ เคยคิดเคยมีคนเตือน คนว่าหลายๆคนแต่ก็พอเขาเตือนแล้วก็ฟัง ฟังแป๊บเดียวก็ไปเห็นก็ทำใจไม่ได้
วันนี้พี่อ้อยกินอะไรมาบ้างเนี่ยตั้งแต่เช้า
ยัง
ฮะทำไมพี่อ้อยยังไม่กินอะไรล่ะ
<laughs> ยังดีใจมาที่
นี่เย็นแล้วนะคะ
<laughs> ดีใจที่มารายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เป็นไรฮะทานตอนไหนก็ได้
แล้วพี่อ้อยไม่กินข้าวมันตรงเวลาสุขภาพวันหนึ่งเสียไปท้องไส้พังไปพี่จะทำยังไงคะ
แต่ก็เป็นคนโชคดีอย่างไม่ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยคนโชคดีอย่าง
เหรอคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ข่าวมาว่ามีคนบริจาคสตังค์ช่วยพี่อ้อยเอาเงินไปซื้ออาหารให้หมาแมวเพราะเขาเห็นจิตเป็นกุศลของพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้เงินมาเยอะไหมคะ
อ่าบางคนก็บริจาคมาห้าร้อยบางคนก็พันหนึ่ง
วันวันหนึ่งใช้เงินกับการซื้ออาหารหมาอาหารแมวกี่บาทคะ
เออ เดี๋ยวมันจะมีเป็นล้านๆเป็นจุดๆนะคะที่ว่าไปเอามาหลายๆล้านอะไรอย่างเงี้ย
คือไปเอามาที่เขาให้บ้างใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มี
ซื้อ
<laughs> ซื้ออย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วติดหนี้ติดสินเขาไหมคะคือขอเอาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว
ก็มี
อุ้ยตายพี่ไปเชื่ออาหารหมาอาหารแมวมาด้วย
ติด แต่เรา แต่ก็เครดิตดีนะเขาให้ติด <laughs> แต่ติดแล้วก็ต้องใช้เขาค่ะ
พี่อ้อยคะเรียนถามตรงๆค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยคิดจะเก็บเงินไว้สำหรับตัวเองยามแก่เฒ่าเหรอคะ
อืมก็ ถ้าคิดจะไปเก็บตอนนี้ก็คงจะสายเกินไปแล้ว อ่า สมมติว่าถ้าจะเป็นอะไรไปเนี่ย ก็ อืม ก็ขอให้ไปแบบ สบายๆแบบว่าไม่ ไม่ต้องเจ็บป่วยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าถ้ามันมันสุดวิสัยจริงๆ ก็ ปล่อยไปตาม แล้วแต่ใครจะเอาไปไหน
พี่อ้อยอ่ะ
<laughs> มันมันกำหนดไม่ได้ค่ะคนเรานี่รู้แต่วันเกิดวันตายไม่รู้หรอกค่ะ
ไม่อ่ะ เออจะว่าน้องหมาน้องแมวนะเออเขาก็อยู่ตามชะตากรรมยถาชีวิตของเขาคือเขาแบบก็ไม่มีใครดูแลแต่นี่ชีวิตคนนะอ้อยใจแดนอีสานทำไมจะต้องปล่อยตัวเองเหมือนน้องหมาน้องแมวอย่างนี้ล่ะคะ
ค่ะ อืมไม่อาจจะเป็นคนที่ว่าไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครเลยอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนที่ว่าเออมีหมาเป็นเพื่อนมีแมวเป็นเพื่อนมีคางคกมีนก
อืม
มีตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ยก็จะไปคุยกับเขา ไปนั่งคุยดึกดึกเดินเดินตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ก็ประมาณเกือบตีสองตีสามเลย
พี่อ้อย
มันมีความสุขค่ะ
มันเป็นความสุขของพี่อ้อยแต่คนก็จะมองว่าอ้อยใจบ้าไปแล้วหรือเปล่า
ถูกต้อง
นั่งคุยกับหมานั่งคุยกับแมวสติเสียไปแล้วหรือเปล่าถ้าพี่อ้อยจะทำยังไงถ้าคนเขามองพี่อ้อยเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะ มีคน เขามองอย่างนี้จริงๆค่ะ ทุกคนเขามองอย่างนี้จริงๆบอกได้เวลาไปดูคนบ้า ไม่บ้าหรอกค่ะ จิตใจดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพี่อ้อยคุยกับมันรู้เรื่องหรอ
เขาไม่รู้หรอกค่ะแต่ว่าเราพูดไปแล้วก็ ไม่รู้หรอกพึมพำพึมพำชาติหน้าอย่าเกิดเป็น อย่าเกิดเป็นหมานะลูก นะ แล้วก็คุยกับเขาที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปมันมองไม่เห็นไปเหยียบคังคกตายโอ้โห ใจไม่ดีข้าวก็ไม่กินเนี่ย
เราไม่เจตนา
นั่งร้องไห้
ทำไมพี่ไม่ปล่อยวางไปล่ะในเมื่อเราไม่ได้มีเจตนาพี่นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่า
พูด
เออพี่ทำไมไม่ปล่อยวางล่ะก็แผ่เมตตาไปซะ
มันรู้สึกว่ามัน ไม่สบายใจนะ
ตอนนี้พี่อ้อยมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นถิ่นเป็นฐานไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
อ้าวแล้วทุกวันนี้กินนอนกันตรงไหนคะ
ทุกวันนี้ก็ บ้านนี่มันเป็นบ้านของ น้องชายที่เสียชีวิตไปแล้วแต่นี่
น้องชายพี่อ้อยเอง
ค่ะแล้วก็ ซึ่งมันเขามีแฟนเนี่ยเป็นสะใภ้อ่ะ
อืม
เขาคงกลับมาเขาคง เราก็ต้องออกจากบ้านนี้ไปใช่ไหม
ค่ะ
เราก็อยู่ให้เขาอยู่เพื่อ
รักษาสมบัติไว้ให้ญาติเขา
อยู่ อยู่บ้างไม่อยู่บ้างเพราะว่าถ้าอยู่ประจำเนี่ยมันอันตราย
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะเราอยู่เราอยู่คนเดียวไม่เคยมีคนเข้ามาถึงข้างในห้องเลย
อ้าว
ประมาณตีหนึ่ง ไล่ก็ไม่ไปพอดี เห็นท่าไม่ดี ออกมาก่อนนะชิ่งออกมาก่อนแต่เขายังอยู่ข้างในห้องเลย
แล้วพี่ก็เลยไม่กล้าอยู่บ้านหลังนั้นเลย
ไม่กล้าอยู่ วันนี้เขาไม่ค่อยกล้าอยู่กลัวมาก
มีคนเขาบอกว่า ไม่รู้อ้อยใจหายไปไหนค่ำค่ำมืดมืดไม่อยู่บ้านกลับมาอีกทีตอนเช้าของทุกๆวันพี่อ้อยกลางคืนไปไหนอ่ะ
ใช่ เอาก็ไปไปนอนบางทีก็ไปนอนบ้าน แฟนคลับอะไรเงี้ยทีก็แกล้งไปเที่ยวเอา เอาซื้อของไปไปฝากเขาเขาบอกว่าเออวันนี้พี่นอนที่นี่นะไม่ต้องกลับบ้านหรอกมันไกลอะไรเงี้ยที่จริงเราก็จะไปอาศัยนอนเขาแหละ
อ่ะพี่อ้อยทำไมเราต้องล่อนเล่แบบประทานโทษนะเหมือนไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ถูกต้อง
ไปบ้านโน้นคืนนึงบ้านนี้คืนทำไมชีวิตพี่อ้อยมันต้องลอยละล่องแบบนั้นล่ะ
ก็ก็เป็นอย่างไงฮะเพราะว่าแต่ห่วงมะห่วงหมาห่วงแมวห่วงอะไรทุกสิ่งอย่างมาก
แล้วเราต้องไปอยู่กับเขาได้ยังไงอ่ะ
ก็ก็วันเดียวนานๆไปทีนี้ก็หมุนเวียนไปเรื่อยเพราะว่าอยู่ไปจะกลัวกลัวขี้เมากลัว
ไม่แล้วพี่อ้อยไม่จัดการบ้านช่องใหม่หรือไปหาที่อยู่ใหม่ล่ะ
มันก็ต้องใช้สตังค์นะฮะ
พี่อ้อยกำลังจะบอกว่า
มันก็ต้องใช้เงินเยอะพอสมควรนะตอนนี้ซื้อบ้านราคามันก็สูงพอสมควรนะ
พี่อ้อยไม่มีตังค์เลยเหรอคะ
ก็พอจะมีบ้างเอาไว้เวลาตอนเจ็บป่วย <laughs> เอาไว้ซื้อยากิน
ถ้ายิ่งศักดิ์ถามพี่อ้อยตรงๆ
ค่ะ
พี่อ้อยอย่าโกรธนะ
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งชีวิต มีกี่บาทอะ
<laughs> โห <laughs> อืมก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ พอได้ซื้อยากินเนี่ยนะถ้าเจ็บป่วยมาอะไรเงี้ย
หลักพัน หรือหลักหมื่นหรือหลักแสนคะ
<laughs> อืมก็ประมาณหลักแสนนะ
ก็มีติดตัวอยู่แค่นั้น
ค่ะ
ถ้าป่วยเงินแสนก็ทำอะไรตัวเองไม่ได้เลยนะ
ก็คงไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าก็เก็บไว้เป็นขวัญถุง <laughs>
พี่เสี่ยงไปไหมคะที่เหลือเงินแค่นี้ในชีวิตอะค่ะ
ก็ต้องรักษาตัวเองให้ดีที่สุด คืออย่าให้เจ็บป่วย คือแบบมันดูแลตัวเอง
อายไหมอะที่จะไปขอเขานอนตามบ้านโน้นบ้านนี้อะ
คิดว่าไปแล้วนะ เขาก็เราก็ต้องดูคนนะเลือกคนว่า เขาเขาเชิญเราฮะ บอกพี่อ้อยนอนนี่แหละเป็นเพื่อนหนูไม่ต้องไปหรอก อะไรเงี้ยนานๆพี่จะมาหาหนูทีนึงอะไรเงี้ยหนูดีใจอยากให้พี่อยู่ อยู่กับหนูเป็นเพื่อนหนูอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเขาเขาเขาจะพูด เออ ก็ ก็ไม่อายแล้วค่ะ
พี่ พี่ก็โชคดีเนาะที่พี่มีแฟนคลับ
ค่ะ ใช่
รักแล้วก็จริงใจ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนแต่ละคนก็เคยติดตามผลงานของพี่มานานเวลาผ่านไปเป็นสิบสิบปีเขายังรักและเขายังให้ความเอ็นดูพี่อ้อยขนาดเนี้ย
ใช่ บางคนเขาบอกว่าไปอยู่ด้วยกันเลย แต่เราห่วงหมา บอกว่าเนี่ยมีที่มีทางมีอะไรเนี่ยให้ไปไปอยู่กับเขาเลยเขายินดีเลยมีที่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม พี่อ้อยน้อยใจโชคชะตาตัวเองบ้างไหมอะ
พี่เอามาอยู่กันเลย โอ้ไม่นะคะ ได้เกิดมาเป็นคนครบสามสิบสองหรือว่าไม่ไม่หูหนวกตาบอด ไม่
อืม
เป็นคนมีจิตใจแบบ เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนี่ยก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เกิดเป็นคนไทยแล้วก็ได้เป็นลูกของ
ค่ะ
ในหลวง
ค่ะ
<laughs> ดีใจมาก
พี่อ้อยคะจนยิ่งศักดิ์ทราบมาว่าพี่อ้อยเป็นคนมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลคิดแต่สิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
เคยทราบมาว่าพี่เคยคิดจะบวชตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
พี่จะบวชแบบไหนคะ
ก็คงจะเป็นอยู่วัดจำศีลภาวนาบวชชีคิด
นุ่งขาวห่มขาวโกนผมไปเลย
ใช่ ใช่
พี่คิดจะทำจริงๆเหรอคะ
คิดคิดมานานแล้ว
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วพี่คิดว่าพี่จะบวชเมื่อไหร่คะ
มันยังมีห่วงพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันยังมีห่วงอยู่
ค่ะ และบรรดาสัตว์ต่างๆพวกนี้ล่ะคะถ้าไปบวชเนาะใครจะดูแล
ถ้าเขา <coughs> ใช่ใช่ถูกต้องฮะ เขาก็จะคอยเราไม่รู้ใครจะไปก่อนใครอ่ะอะไรทั้งหมดค่ะ
พี่อ้อยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหน่อยสิคะถ้าสมมติว่า เรายื่นคำขาดให้พี่อ้อยดูแลตัวเอง แล้วก็เลิกที่จะมานั่งห่วงสรรพสัตว์ทั้งหลายแหล่เขามีหน่วยงานเขามีคนดูแล
ค่ะ
พี่อ้อยไม่ต้องมายุ่ง ถ้าพูดแบบนี้พี่อ้อยทำใจได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องให้เขากินให้อิ่มด้วยมือของตัวเอง
ทำไม
การที่เราจะทำบุญนะ เราต้องให้ด้วยมือตัวเอง ทำไม่ได้
พี่อ้อยคะการทำบุญทำได้ตั้งหลายวิธีทำไมพี่อ้อยต้องมาผูกพันกับบรรดาน้องหมาน้องแมวคะ
เพราะคนนี้ อ๋อเป็นมานานแล้วค่ะ ไอ้นี่มันตั้งแต่เคยเคยบวชมาอะไรเงี้ย เคยอยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆมันจิตใจมันเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ก็เพราะหมาเพราะแมวเหล่านี้หรือเปล่าล่ะคะทำให้พี่อ้อยเป็นภาระใจจนกระทั่งตัวเองไม่มีกินไม่มีใช้พูดง่ายๆเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจนตัวเองไม่มีจะกินนะคะพี่อ้อยจะคิดยังไงถ้ามีคนเขาพูดแบบนี้กับพี่
ใช่ บ่อยค่ะ มีคนพูดเยอะทุกวัน <laughs> แต่เราอย่าไปสนใจ เรื่อง ไร้สาระ เราชอบของเรา เราทำของเรา เราเป็นคนเมตตาสงสารเป็นผู้ให้เราสบายใจแล้ว ใครจะว่ายังไงก็คิดว่าเขาไม่มีตัวตน
ค่ะพี่อ้อยคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนที่รักน้องหมาน้องแมว
โอ้สาธุสาธุค่ะ
เหมือนพี่อ้อยนะคะ ทีนี้ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าความรักและความเมตตาที่มีต่อสัตว์ร่วมโลกนั้น
ค่ะ
พอเราทำ มันเป็นความสุขซะเหลือเกิน
ใช่ค่ะถูกต้อง
อยากให้พี่อ้อย พูดกับคุณผู้ชมทางกล้องนี้
<laughs> ค่ะ
ว่าการเมตตากับบรรดาสรรพสัตว์ที่เกิดมาร่วมโลกอย่างที่พี่อ้อยทำมันทำให้พี่อ้อยมีความสุขอย่างไรบ้างพี่อ้อยพูดได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทุกวันนี้อ้อยใจที่ทำที่บางคนก็จะบอกว่าเออ อ้อยใจมันบ้านะ กลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นเอาข้าวไปให้หมา แบบว่ามันไม่ห่วงตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไปเลี้ยงมันทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือ อ้อยใจอะทำด้วยใจ ไม่ได้เสแสร้งหรือไม่ได้อะไร ก็ ถ้าถ้าคุณไม่ให้เขากินก็อย่าไป อย่าไปตำหนิ สุนัขมันเลยเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกถึงจะตีเขาถึงจะอะไรเขาเขาก็ไม่รู้เรื่องตีให้ตาย
ค่ะ
แต่นี่ว่า อ้อยใจก็ทำด้วยใจตัวเอง ก็อยากจะฝากถึงว่า อืม อย่าว่าอ้อยใจเลย เพราะอ้อยใจทำด้วยใจอ้อยใจเป็นคนมีจิตใจอย่างนี้อยากทำอย่างนี้มันเป็นความสุขมันเป็นความชอบ มัน ต่ออายุ <laughs> มัน เรื่องของเรื่องก็อ้อยใจก็เคยเคยหลับมาประมาณแปดวัน เมื่อสมัยก่อน เคยหลับมาเหมือนกัน ก็มีไม่ไม่ทราบว่าถ้าพูดไปแล้วไม่ทราบว่าคนเขาจะเชื่อหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็มีพวกสุนัขพวกแมวพวกอะไรนี่แหละที่ตามมาส่งอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของเรื่องก็อ้อยใจก็เคยเคยหลับมาประมาณแปดวัน เมื่อสมัยก่อน เคยหลับมาเหมือนกันก็มีไม่ไม่ทราบว่าถ้าพูดไปแล้วไม่ทราบว่าคนเขาจะเชื่อหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็มีพวกสุนัขพวกแมวพวกอะไรนี่แหละที่ตามมาส่งอะไรอย่างเงี้ย เมื่อสมัยก่อนนี้เขายังไม่ฉีดยานะ
อืม
เมื่อสมัยก่อน อ่า ก็นั่นแหละก็เลยใจมันผูกพันมาตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเราต้องทำ
ค่ะ ถ้าวันนี้มีคนอยากฟังเพลงพี่อ้อย
จ้ะ
อยากรับประทานยำแหนม
โอ้ยได้เลยค่ะวันนี้ยำแหนม
หรือแม้กระทั่งอยากจะสมทบทุนเป็นกำลังทรัพย์ให้พี่อ้อยได้ไปทำในสิ่งที่พี่อ้อยรักคือซื้ออาหารให้น้องหมาน้องแมว
อืม โอ้สาธ
เขาจะติดต่อกับพี่อ้อยได้ที่ไหนคะ
ุสาธุ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งค่ะ
ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เชื่อค่ะ
นี่ ค่ะ
ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ค่ะ
นะคะสิ่งที่พี่อ้อยเป็นคนดีและมีเมตตาจะทำให้พี่อ้อย
ค่ะ
พบกับความสุขในบั้นปลายชีวิต
ค่ะ ตอนนี้สอนยำแหนมด้วยนะคะถ้าอยากไปเรียนก็ให้ไปสอนที่บ้าน
ไปถึงบ้านเลยนะคะ
ไปถึงบ้านเลยฮะเวลาเรียนเป็นเป็นวิชาชีพ
ได้ค่ะ
เขาบอกว่ายำแหนมอ้อยใจนี่โอ้อร่อยเหลือเกินแต่ยังไม่เคยชิมเลย
ค่ะก็อยากให้มีคนไปชิมของพี่อ้อยเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าค่ะอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ลาคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณพี่อ้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปทานยำแหนมกัน
ค่ะ ประกาศตามหาคุณแม่ซึ่งไม่เจอกันมาตั้งสี่สิบปี
ในชีวิตครั้งหนึ่งก่อนจะหมดลมหายใจก็อยากจะเจอคุณแม่สักครั้งหนึ่งสี่ปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่โทรมาจากอเมริกาผมคุยโทรศัพท์แกทั้งหมดสามครั้งในชีวิตไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแกก็ต้องวางหูเพราะแกร้องไห้ตลอด แกจะพูดอยู่ในโทรศัพท์อยู่เสมอว่าเขาไม่ขอจดจำในภาพตอนนี้แต่เขาขอจดจำในภาพวันที่เขาอุ้มผมอยู่ก็คือหกเดือน
มันมีเหตุผลอะไรไหมที่แม่ยังไม่อยากเข้ามาใกล้ชิด หรือครอบครัวใหม่ของเขา